หากจะให้พูดในสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์ เราอาจจะพูดโดยสรุปได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ประเสริฐที่สุด และเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียวที่ใช้ปัญญาในการดำรงชีวิต แต่ว่ามนุษย์จะได้มาซึ่งปัญญาและวิทยาการต่างๆเหมือนในปัจจุบันนั้น เราคงต้องย้อนกลับไปดูเรื่องราวของมนุษย์ในอดีต หรือสิ่งที่เราเรียกว่าประวัติศาสตร์นั่นเองครับ และในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูวิทยาการทางด้านวิทยาศาสตร์ในยุคก่อนๆของมนุษย์กันครับว่า มนุษย์ในยุคก่อนหน้ามีความรู้หรือความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอย่างไร และทฤษฎีต่างๆที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนั้น ถูกคิดค้นขึ้นมาในช่วงเวลาใด ทั้งหมดนี้สามารถหาคำตอบได้ในวิดีโอนี้ครับ หลังจากสิ่งมีชีวิตจำพวกไพรเมทได้วิวัฒนาการกลายเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ในช่วงยุคหินเก่า และแพร่หลายไปยังที่ต่างๆของโลกทำให้เกิดสายพันธุ์ต่างๆมากมาย รวมทั้งเผ่าพันธุ์โฮโมเซเปียนที่เป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ในปัจจุบัน ประมาณ 70,000 ปีก่อนเกิดการปฏิวัติการรับรู้ทำให้โฮโมเซเปียนเริ่มรู้จักการใช้ภาษาและเริ่มแพร่กระจายไปทั่วโลก 10,000 ปีก่อน โลกเราเข้าสู่ยุคหินกลาง รวมทั้งเกิดการปฏิวัติการเกษตร มนุษย์เริ่มรู้จักการเพาะปลูกและเริ่มเลี้ยงสัตว์ ช่วงเวลาประมาณ 8,000 ปีก่อน โลกเราเข้าสู่ยุคหินใหม่ มนุษย์ลดการล่าสัตว์ลง และหันมาทำการเกษตรแบบเต็มตัว จนกระทั่ง 7,000 ปีก่อน เข้าสู่ยุคโลหะ โดยเป็นยุคที่มนุษย์เริ่มเรียนรู้ที่จะใช้โลหะ โดยสำริดคือโลหะที่มนุษย์นำมาใช้มากที่สุด 3,500 ปีก่อนคริสตศักราช เข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์อย่างเต็มตัว มนุษย์เริ่มอยู่รวมกันเป็นอาณาจักร และเริ่มสร้างอารยธรรม โดยอารยธรรมแรกที่เกิดขึ้นบนโลก คืออารยธรรมเมโสโปเตเมีย ซึ่งตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำไทรกิสยูเฟรติส โดยอารยธรรมนี้เป็นอารยธรรมแรกที่มนุษย์เริ่มรู้จักการจดบันทึก ผ่านอักษรลิ่มคูนิฟอร์ม รวมทั้งเป็นอารยธรรมที่ริเริ่มการนับวันเวลา เช่น 1 นาทีมี 60 วินาที 1 สัปดาห์มี 7 วัน หลังจากนั้นก็มีอารยธรรมอื่นๆเกิดขึ้นมาบนโลก เช่น อารยธรรมลุ่มแม่น้ำไนล์ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำฮวงโห ซึ่งจะสังเกตได้ว่าแต่ละอารยธรรมนั้นเกิดขึ้นในบริเวณลุ่มแม่น้ำทั้งสิ้นเลยครับ เนื่องจากแม่น้ำเป็นแหล่งน้ำดื่มที่สม่ำเสมอ และทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำเกษตรกรรม นอกจากนี้ยังเป็นเส้นทางการค้าและการคมนาคมทางน้ำ รวมทั้งยังสามารถทำการประมงได้อีกด้วย ในอารยธรรมจีนนั้นมีความเชื่อว่าโลกมีพลังพื้นฐานอยู่2อย่าง คือหยินและหยาง รวมทั้งเชื่อว่าเอกภพประกอบด้วยธาตุ5อย่าง ได้แก่ ดิน น้ำ ไฟ ไม้ โลหะ นอกจากนั้น ชาวจีนเองก็ยังถือได้ว่ามีความสามารถทางด้านการแพทย์เป็นอย่างมาก เช่น ตำราแพทย์ที่เกิดจากการค้นหายาอายุวัฒนะ หรือวิธีการรักษาแบบฝังเข็มเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ส่วนอารยธรรมอินเดียก็เป็นอีกหนึ่งอารยธรรมที่มีวิทยาการก้าวหน้า โดยการแพทย์ของอินเดียนั้นเรียกว่าอายุรเวทซึ่งมีเนื้อหาที่บอกไว้ว่าในร่างกายของเรามีของเหลวที่เรียกว่าโทสะ โดยแบ่งได้เป็น3ประเภท คือ วาตะ ปิตตะ และกะผะ ถ้าหากเรามีอย่างใดอย่างหนึ่งมากหรือน้อยเกินไปก็จะทำให้เกิดโรค นอกจากนั้นอารยธรรมอินเดียยังเป็นต้นกำเนิดของเลขอาราบิก และริเริ่มการคำนวณโดยใช้เลขศูนย์เป็นอารยธรรมแรกๆของโลก จาก2อารยธรรมที่กล่าวมานั้นจะเห็นได้ว่าวิทยาศาสตร์ของชาวตะวันออกนั้นศึกษาค้นคว้าและอาศัยแนวคิดเป็นหลัก แต่วิทยาศาสตร์ที่กลายเป็นศาสตร์สากลพัฒนามาจากโลกตะวันตกเป็นส่วนใหญ่ โดยมีรากฐานสำคัญมาจากอารยธรรมกรีกโรมัน ซึ่งเป็นอารยธรรมที่ขึ้นชื่อด้านปรัชญา และต่อมาก็ค่อยๆแตกแยกย่อยไปเป็นวิทยาการด้านต่างๆมากมาย ทั้งด้านคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ วรรณกรรม ฟิสิกส์ เคมี รวมถึงชีววิทยาก็เป็นหนึ่งในนั้น นักคิดรุ่นแรกที่ให้ความสนใจในเรื่องชีววิทยาก็คืออแน็กซีมันเดอร์ โดยเสนอทฤษฎีพัฒนาการของอินทรีย์ และเป็นผู้ที่สันนิษฐานว่าชีวิตเริ่มแรกปรากฏขึ้นในทะเล และค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆจนกลายเป็นมนุษย์ ส่วนนักคิดที่เป็นผู้วางรากฐานทางด้านชีววิทยาที่แท้จริงก็คืออริสโตเติล ซึ่งถือได้ว่าเป็นนักปราชญ์ที่ทำให้กำเนิดแนวความคิดหลายๆด้าน เช่น ปรัชญา วรรณคดี ดาราศาสตร์ และชีววิทยา ในส่วนของชีววิทยา อริสโตเติลได้ศึกษาโครงสร้าง อุปนิสัย และการเจริญเติบโตของสัตว์และพืชชนิดต่างๆ นอกจากนั้นเขายังได้กล่าวว่ามนุษย์คือสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่สามารถคิด วิเคราะห์ และตัดสินใจได้ ทำให้มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่จุดสูงสุดในลำดับขั้นของธรรมชาติ หรือสายโซ่ชีวิต ในด้านการแพทย์นั้น ฮิปโปคราติส แพทย์ชาวกรีกโบราณ ผู้ปฏิวัติความเชื่อและวิธีการรักษาแบบเดิมๆ โดยเขาเชื่อว่าการเจ็บป่วยเกิดจากสาเหตุทางธรรมชาติ ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม อาหาร และรูปแบบชีวิตประจำวัน นอกจากนั้น เขายังเป็นคนที่คิดค้นสัตย์ปฏิญาณฮิปโปคราติส ซึ่งเป็นรากฐานของจรรยาบรรณแพทย์สากลในเวลาต่อมา ทำให้เขาได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งการแพทย์ และในยุคต่อมามีแพทย์อีกหลายคนที่ยึดมั่นในหลักของฮิปโปคราติส หนึ่งในนั้นคือเกเลน แพทย์ชาวโรมันที่เชื่อว่าการรักษาสมดุลของสารน้ำเป็นหัวใจหลักในการรักษา โดยสารน้ำที่ว่านั้นคือเลือด น้ำดีเหลือง น้ำดีดำ และเสมหะ หากมีอันใดมากหรือน้อยเกินไป ก็จะทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้ เกเลนยังเป็นแพทย์ที่ริเริ่มการวินิจฉัยโรคด้วยการจับชีพจรคนไข้ และนอกจากนั้นเขายังเป็นคนที่ให้ความสนใจกับกายวิภาคศาสตร์เป็นอย่างมาก ซึ่งเขากลายมาเป็นรากฐานของการแพทย์ในยุคถัดไป และหลังจากนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ศาสนาคริสต์เข้ามาครอบงำอารยธรรมตะวันตก และวิทยาการต่างๆ ก็จะถูกศาสนาตีกรอบและแช่แข็งไว้ราวเกือบพันปี นักประวัติศาสตร์เรียกช่วงเวลานี้ว่า ยุคกลางหรือยุคมืด ในขณะที่วิทยาการในยุโรปกำลังหลับไหล แต่วิทยาการของดินแดนตะวันออกกลางกลับไม่เคยหยุดนิ่ง มีศาสนาใหม่ผงาดขึ้น ซึ่งนั่นก็คือศาสนาอิสลาม วิทยาศาสตร์ในโลกอิสลามนั้นเป็นที่ยอมรับและแพร่หลายกันไปทั่วโลก ในด้านการแพทย์ ชาวมุสลิมส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลมาจากแพทย์ชาวกรีกโรมัน แต่ก็มีแพทย์หลายคนเช่นกันที่เป็นชาวมุสลิม เช่น ราเชล แพทย์ผู้เขียนผลงานบรรยายเกี่ยวกับไข้ทรพิษและโรคหัด หรืออวิเซนา แพทย์ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกอิสลาม ผลงานชื่อดังของเขาคือ Canon of Medicine หรือหลักวิชาแพทย์ ในช่วงปลายยุคกลางเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ขึ้น นั่นก็คือการระบาดของกาฬโรค หรือ Black Death โดยกาฬโรคนั้นแพร่ระบาดในยุโรปช่วงทศวรรษ 1340 และฆ่าชีวิตผู้คนในยุโรปมากถึง 1 ใน 3 นอกจากนั้นการระบาดของกาฬโรคยังทำให้เกิดคอนเซปต์ของการ quarantine หรือการกักตัวขึ้นเป็นครั้งแรก และหลังจากที่ยุโรปผ่านพ้นจากความมืดมิดในยุคกลาง ก็เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูศิลปวิทยา หรือที่เราเรียกกันว่าเรเนซองส์ โดยในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวยุโรปหันมาสนใจศิลปะและวิทยาการต่างๆ ในสมัยกรีกโรมัน โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศอิตาลี เลโอนาร์โด ดาวินชี เป็นบุคคลที่นำความรู้จากหลากหลายศาสตร์มารวมกัน ทั้งการนำเรขาคณิตมาประยุกต์ใช้กับกายวิภาคศาสตร์ หรือนำกายวิภาคศาสตร์ให้มาอยู่ในงานศิลปะ ซึ่งทำให้เขาได้รับการขนานนามว่า Renaissance Man ในยุคเรเนซองส์เองก็ถือว่าเป็นยุคแห่งการสำรวจ มนุษย์เริ่มหันมาสนใจกับการคมนาคมทางน้ำ และได้มีการค้นพบทวีปใหม่นั่นก็คือทวีปอเมริกา ส่วนในด้านวิทยาศาสตร์ ช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ โดยมีการค้นคว้าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับธรรมชาติ โลก และจักรวาลมากกว่าช่วงไหนๆ นักวิทยาศาสตร์ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลานี้ได้แก่ นิโคลัส โคเปอร์นิคัส ผู้ค้นพบทฤษฎีเกี่ยวกับระบบสุริยะ เช่น โลกกับดาวเคราะห์อีกหลายๆดวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ นักดาราศาสตร์ที่มายืนยันทฤษฎีนี้ก็คือ กาลิเลโอ กาลิเลอี โดยเขาคือผู้คิดค้นกล้องโทรทัศน์ เป็นคนที่ค้นพบดาวบริวารของดาวพฤหัสบดี วงแหวนของดาวเสาร์ และพื้นผิวที่ขรุขระของดวงจันทร์ วิลเลียม ฮาวีเป็นแพทย์ชาวอังกฤษผู้ค้นพบการไหลเวียนของโลหิต และตีพิมพ์ทฤษฎีลงในหนังสือ การทำงานของหัวใจและระบบการไหลเวียนเลือดในร่างกายสัตว์ อันโตนี ฟานเลเวนฮุกคือผู้ที่คิดค้นกล้องจุลทรรศน์ ซึ่งทำให้สามารถพิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีของฮาวีนั้นเป็นความจริง นอกจากนั้นกล้องจุลทรรศน์ก็ยังเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้โรเบิร์ตฮุกค้นพบเซลล์ ซึ่งเป็นหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต ไอแซค นิวตันเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ที่ค้นพบกฎแรงดึงดูดระหว่างมวล กฎการเคลื่อนที่ คณิตศาสตร์แคลคูลัส และทฤษฎีด้านแสง ด้วยผลงานที่โดดเด่นของเขาคือ หนังสือ Principia โดยนักประวัติศาสตร์ถือว่าช่วงเวลาที่นิวตันเขียนหนังสือเล่มนี้ คือการสิ้นสุดยุคปฏิวัติวิทยาศาสตร์โดยสมบูรณ์ ในศตวรรษที่ 18 เป็นช่วงเวลาที่วิทยาศาสตร์เริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันมากขึ้น และเริ่มแตกแยกย่อยออกเป็นหลายแขนง โดยยุคนี้เป็นยุคที่นักวิทยาศาสตร์เริ่มตั้งชื่อทางวิทยาศาสตร์ให้แก่สิ่งมีชีวิต คาร์ล ลินเนียส นักวิทยาศาสตร์ชาวสวีเดนผู้จัดจำแนกสิ่งมีชีวิต และตั้งชื่อโดยใช้ระบบการตั้งชื่อแบบทวินาม คือชื่อแรกแสดงถึงสกุล ส่วนชื่อหลังเป็นชื่อเฉพาะของแต่ละชนิด หรือว่าสปีชีส์ ทั้งนี้เขาได้บัญญัติชื่อให้พืชทั้งสิ้น 8,000 ชนิด และสัตว์อีกประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ชนิดด้วยกัน รวมทั้งบัญญัติชื่อเรียกมนุษย์ด้วยว่าโฮโมเซเปียน ในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นเป็นครั้งแรก โดยตัวการสำคัญคือการเกิดขึ้นของเครื่องจักรไอน้ำโดยนักประดิษฐ์ชื่อดัง เจมส์ วัตต์ และแน่นอนครับว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพียงครั้งเดียว แต่จะเกิดขึ้นไปอีก 3-4 ครั้งด้วยกัน โดยการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 2 นั้นเกิดขึ้นที่อเมริกาช่วงทศวรรษที่ 1870 เป็นการเปลี่ยนแปลงจากพลังงานถ่านหินมาสู่การใช้พลังงานไฟฟ้า ก๊าซ และน้ำมัน รวมทั้งเป็นยุคที่เกิดการผลิตแบบ mass production เป็นครั้งแรกของโลก การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 3 เกิดขึ้นในปี 1946 เป็นต้นมา โดยเป็นการนำระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ในอุตสาหกรรม และในปัจจุบันก็ได้มีการปฏิวัติเป็นครั้งที่ 4 โดยเป็นการนำ AI เข้ามาควบคุมการผลิตให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 บรรพชีวินวิทยา หรือศาสตร์สำหรับการศึกษาซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ถือได้ว่าเป็นที่นิยมมาก นักบรรพชีวินวิทยาชื่อดังได้แก่ ชอร์ต กูวิเย กีเดียน แมนเทล และริชาร์ด โอเวน หากพูดถึงนักชีววิทยาในศตวรรษที่ 19 แล้ว ชาร์ล ดาร์วิน น่าจะเป็นบุคคลแรกที่คุณนึกถึง โดยเขาเป็นนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษที่เดินทางไปศึกษาธรรมชาติในพื้นที่ต่างๆ เช่น เกาะกาลาปากอส ป่าอเมซอน หรือทวีปออสเตรเลีย เพื่อค้นคว้าเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต และเขายังเป็นคนที่เสนอทฤษฎีต่างๆ ในด้านธรรมชาติวิทยาไว้มากมาย เช่น ทฤษฎีวิวัฒนาการของลิงสู่มนุษย์ โดยผลงานที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขา นั่นก็คือหนังสือ The Origin of Species ซึ่งเป็นหนังสือที่รวมหลักการของสิ่งมีชีวิตไว้มากที่สุดเล่มหนึ่งเลยก็ว่าได้ และในศตวรรษที่ 19 คนที่มีคุณูปการต่อวิทยาศาสตร์การแพทย์มากที่สุด ก็คงเป็น Louis Pasteur โดยเขาเป็นนักเคมีและนักจุลชีววิทยาชาวฝรั่งเศส ผู้ค้นพบหลักการของการฉีดวัคซีน การหมักของจุลินทรีย์ การพาสเจอไรเซชัน และเขายังเป็นคนที่ค้นพบวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอีกด้วย ซึ่งทำให้การแพทย์ในสมัยนั้นก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ส่วนวิทยาศาสตร์ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และช่วงต้นศตวรรษที่ 20 นั้น ถือว่าเป็นยุคทองของนักวิทยาศาสตร์และนักประดิษฐ์ และเป็นยุคที่เกิดเหตุการณ์สำคัญทางวิทยาศาสตร์มากมาย เช่น โทมัส เอดิสันประดิษฐ์หลอดไฟ อเล็กซานเดอร์ เกรแฮมเบลคิดค้นโทรศัพท์ กูเยลโม มาโคนีประดิษฐ์วิทยุ พี่น้องตระกูลไรท์สร้างเครื่องบิน นิโคลา เทสลาคิดค้นไฟฟ้ากระแสสลับ มารีกูรีพบธาตุเรเดียม เริ่มมีการมอบรางวัลโนเบล หรือแม้แต่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ก็มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลานี้เช่นกันครับ ส่วนวิทยาศาสตร์ในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 นั้น มนุษย์เริ่มมีการทำสงครามมากขึ้น และเริ่มให้ความสนใจกับการสำรวจอวกาศ แน่นอนว่าการก่อตั้งองค์กรนาซาและการไปเหยียบดวงจันทร์ของนีล อาร์มสตรองก็อยู่ในช่วงเวลานี้ นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังอย่างเจมส์ วัตสัน ริชาร์ด ไฟแมน คาร์ล เชแกน รวมถึงสตีเฟน ฮอว์กิงก็อยู่ในยุคนี้เช่นกันครับ และในศตวรรษที่ 21 นี้ถือได้ว่าเป็นศตวรรษแห่งเทคโนโลยี และเป็นศตวรรษที่มนุษย์ต้องเผชิญกับความเลวร้ายของสิ่งที่เรียกว่าภาวะโลกร้อน ซึ่งมีสเกลใหญ่อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตลอดช่วง 2,000 ปีที่ผ่านมา โดยช่วงหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 พบว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และเพิ่มขึ้นกว่า 1 องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับช่วงเวลาก่อนหน้าที่ยังไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมถึงการใช้ประโยชน์จากเชื้อเพลิงฟอสซิลมากมายดังเช่นในปัจจุบัน โดยช่วงที่โลกมีอุณหภูมิสูงที่สุดกว่า 98% เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 20 ทำให้มีผู้คนมากมายที่ออกมาเรียกร้องถึงปัญหาที่เกิดขึ้น อาทิ เกรตา ธันเบิร์ก หรือในยุคก่อนหน้าอย่างราเชล คาร์สัน นักวิทยาศาสตร์หญิง ผู้เรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่ธรรมชาติ ผ่านหนังสือ Silent Spring ทำให้หลาย ๆ ประเทศเริ่มคิดแนวทางการแก้ปัญหาอย่างจริงจังมากขึ้น ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า ณ ช่วงเวลาใดก็ตามในประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ก็คือผลผลิตของช่วงเวลานั้น ช่วงหนึ่งมนุษย์เคยเติบโตและใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติ อีกช่วงมนุษย์กำลังศึกษาธรรมชาติ และอธิบายธรรมชาติโดยใช้วิทยาศาสตร์ ในช่วงหนึ่งมนุษย์ได้ปฏิวัติอุตสาหกรรมที่จะนำพาซึ่งความเจริญมาสู่มนุษย์เป็นอย่างมาก แต่ในทางกลับกันมันก็เป็นจุดกำเนิดของหายนะที่ส่งผลต่อมนุษย์ในยุคหลังเช่นกัน และในขณะนี้มนุษย์บางกลุ่มทำลายธรรมชาติเสียเอง และผลที่เกิดขึ้นทำให้มนุษย์อีกหลายๆคนต้องเสียชีวิตลง แต่ถ้ามนุษย์ดูแลรักษาธรรมชาติมากเท่าไหร่ ธรรมชาติก็จะให้ผลตอบแทนต่อเรามากเท่านั้น สิ่งนี้เรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติและชีวิต ซึ่งมีค่ามากกว่าความรู้ทุกแขนงมารวมกัน และเกินกว่าจะประเมินราคาได้